สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ จะเน้นหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของโชค ลาภนะครับ ในช่วงของ กลางกลางเดือนนี้นะครับ ก็คือ โอกาสผู้ที่เกิดปีนักษัตรนะครับ ว่าจะมีโชคลาภกลุ่มไหน มากที่สุดนะครับ จะมีโชคปังรวยมากที่สุดนะครับ ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับ สามกลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมี สี่ นักษัตรนะครับ ก็คือจะมีโอกาสถูกน้อย แล้วก็ถูกระดับกลางแล้วก็มีโอกาสถูก หวยรวยเบอร์มากที่สุดนะครับ คนไหน อยากจะได้เลขเด็ดเลขเด่นนะครับ จากผมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วย พิมพ์มาว่าคุณเกิดปีนักษัตรอะไรนะครับ ข้อความที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ที่สองเนี่ยก็พิมพ์คำว่าขอบคุณเข้ามานะครับแล้วคุณก็มาทักที่ inbox ผมนะครับแล้วคุณก็รับเลขเด็ดจากผมไปได้นะครับหรือกดแชร์ไปตามกลุ่มเกี่ยวกับดูดวงนะครับหรือไม่ก็หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับหนึ่งแชร์พอนะครับคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมนะครับผม ก็ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงของกลางเดือนแล้วนะครับก็ หลายท่านก็ อาจจะต้องคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเพื่อจะเป็นความหวังหนึ่งของ ปัญหาหนี้สินต่างๆนั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่หลายๆท่านก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องเจอวิกฤตการณ์เรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจช่วยนะครับตอนนี้เรื่องของโรคระบาดต่างๆก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับไปไหนมาไหนเราก็ต้อง ระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับอย่าให้ตัวเองกาดตกนะครับบางที ตัวเราติดอาจจะไม่เป็นไรแต่ละอาจจะนำพาไปให้ผู้ใหญ่คนที่เรารักเกิดติดแล้วเขาอาจจะ เป็นหนักก็ได้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน นะครับ เดี๋ยวผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะ เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะมีโอกาสถูกน้อยหน่อยนะครับก็อยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีหนึ่งนักษัตรเนี่ยจะโดดเด่นกับเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับกลุ่มแรกเลยนะฮะ กลุ่มแรกเนี่ยนะฮะจะมี อันนี้ต้องเน้นไว้ก่อนว่าไม่เกี่ยวกับปีชงนะครับไม่เกี่ยวกับปีชงเพราะเราจะพยากรณ์ในช่วงของสัปดาห์นี้เท่านั้นเองกับช่วงกลางสัปดาห์นี้เท่านั้นเองนะครับ ก็คือมีปีฉลูนะครับกลุ่มแรกนะครับถูกน้อยหน่อยมีโอกาสเสี่ยงโชคถูกน้อยหน่อยนะครับมีปีฉลูปีมะเสงปีมะแม่และก็ปีจอนะครับปีฉลูปีมะเสงปีมะแม่และก็ปีจอนะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มนี้ในช่วงของกลางเดือนนี้เลยนะครับในกลุ่มแรกนะครับก็คือปี นะครับปีฉลูนะครับปีฉลูจะโดดเด่นนะครับจะโดดเด่นในกลุ่มนี้นะครับจะอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ถ้าเป็นอีกสามนักษัตรนะครับก็คือมีปีมะเสงปีมะแม่และก็ปีจอเนี่ยจะอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ว่า ถูกน้อยและจะไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่แล้วแต่เอ่อ เขาเรียกว่าองค์ประกอบภาพรวมด้วยนะครับบางคนซื้อหลายเลขถูกแต่มันได้น้อยนั่นเองนะครับ คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดนะครับก็พิมพ์อย่างที่ผมบอกไปนะครับพิมพ์ ข้อความแรกนะครับ คอมเมนต์แรกก็คือพิมพ์นักษัตรว่าคุณเกิดนักษัตรอะไรนะครับแล้วก็ข้อความที่สองคือพิมพ์คำว่าขอบคุณและคุณก็มาทักที่ inbox ผมได้นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือปีฉลูจะโดดเด่นที่สุดแล้วก็จะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องอื่นด้วยนะครับถ้าตอนนี้คุณมีอุปสรรคเยอะเนี่ย พยายามนะฮะพยายามไปแหล่งที่มันทำให้เราสงบจิตสงบใจไปหาสวนหย่อมผ่อนคลายรีแลกซ์ไปให้อาหาร สัตว์ ด้วยก็ดีนะครับให้อาหาร สุนัขจรจัดก็จะดีนะครับตรงนี้นะฮะแล้วเราอยากอยู่กับที่ในเรื่องของทำให้เรารู้สึกยิ่งอึดอัดเนี่ยพยายามอย่าอยู่กับที่ที่เราอยู่ประจำพยายามรีแลกซ์ไปหาสวนหย่อมไปรีแลกซ์ตามแหล่งธรรมชาติจะทำให้ดวงคุณไปในทางที่ดีขึ้นวิธีเสริมดวงไปหาวัดที่มี เป็นแหล่งธรรมชาติหรืออยู่ใกล้สวนอยู่ใกล้ป่าที่อยู่เป็นวัดป่าได้ก็ดีนะครับไปทำบุญและไปให้อาหารสัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์ที่ สัตว์จรจัดต่างๆที่ไม่มีเจ้าของได้ยิ่งดีนะครับก็ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือปีฉลูนั่นเองนะครับ นอกนั้นก็จะอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าปีฉลูจะอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกลุ่มแรกนะครับผมขอผ่านไปนะครับเข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับกลุ่มที่สองแล้วนะครับแต่กลุ่มแรกเนี่ยจะมีโชคนะครับลืมบอกไปจะมีโชคกับ บริวารคุณนะครับบริวารจะอาจจะให้โชคกับคุณนะครับถ้าคุณมีลูกหรือหรือลูกน้องคุณที่ชอบเสี่ยงทายเนี่ยคุณลองถามเขาดูเผื่อคุณจะมีโชคเข้ามาด้วยนะครับก็พูดง่ายๆกลุ่มแรกจะมีโชคกับบริวารนั่นเองนะครับ เอาละ เข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยจะอยู่ในช่วงเขาเรียกว่า โอกาส มีโชคลาภระดับกลางๆในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับก็คือมีปี ปีนะครับปีวอกนะครับปีมะโรงปีกุลและก็ปีเถาะนะครับปีวอก ปีมะโรงปีกุลและก็ปีเถาะนะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือปีเถาะนั่นเองนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับในกลุ่มนี้นะครับถ้าคนไหนเดินทางบ่อยๆต้องพยายามตรวจรถตรวจลาบ้างนะครับเพราะว่าฝนฟ้าก็ หลายพื้นที่รู้สึกจะฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับฝนก็ตกนะฮะเพราะว่าในการเดินทางเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลี่ยงกลางคืนได้ก็จะดีกว่านะครับในกลุ่มนี้จะเป็นเรื่องของ อ่าต้องระวังเรื่องการตรวจการเดินทางต่างๆต้องดูดีๆนะครับหรือของจะทำให้คุณสับเพร่าก็คือคุณตอนนี้คุณต้องตรวจขอคุณพยายามเวลาถือของหรืออะไรที่จำนวนเยอะต้องระวังนะครับอาจจะทำให้ ของชำรุดได้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนอกจากอ่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภต้องระวัง ทำของเสียหายนะครับต้องระวังเรื่องการทำของเสียหายนะครับแต่ ในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของงานนะครับพยายามใจเย็นๆนะครับอย่ารีบร้อนไม่เช่นนั้นคุณจะเสียการใหญ่นะครับเดี๋ยวคุณจะมีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาในช่วงของสัปดาห์หน้าแต่ต้นสัปดาห์จะอาจจะยังเงียบๆเหงาหน่อยแต่ปลายสัปดาห์เดี๋ยวอาจจะมีงาน ดีๆเข้ามาอีกนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบสรุปว่าตัวเองรู้สึกว่าแย่เหลือเกินคุณต้องพยายามให้กำลังใจตัวเองในกลุ่มนี้นะครับแต่คุณจะมีโชค ถ้าคุณจะมีโชคคุณอาจจะได้โชคกับที่ทำงานนะครับลองไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานของคุณหรือถ้าคนไหนทำงานประจำแล้วมีบัตร ประจำ ตัวของคุณนะครับลองซื้อดูนะครับเลขท้ายนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่ได้ทำงานประจำก็เอาเลขที่ ร้านของคุณก็ได้เลขที่ร้านของคุณก็ได้นะฮะหรือ ถ้าเกิดคนไหนทำที่บ้านก็เอาเลขที่บ้านตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนทำงานประจำเนี่ยเอาเลขที่บัตรทำงานคุณนะครับสองตัวท้ายสามตัวท้ายอาจจะมีโชคเข้ามานะครับแต่ปีเถาะจะโดดเด่นที่สุดนะครับและวิธีทำบุญเนี่ยให้ไหว้ ให้ไหว้ วัดที่เราผ่านประจำนะครับไปไหว้ไปสักการะหรือศาลก็ได้นะครับวัดที่เราผ่านประจำให้เข้าไปทำบุญซะหน่อยและจะเป็นผลดีต่อทั้งหน้าที่การงานและเกี่ยวกับการ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคด้วยในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีเถาะในเรื่องของโชคลาภนะครับระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นจะอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกี่ยวกับปีชงนะครับอันนี้ อยู่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับช่วงของกลางเดือนนี้กับในช่วงของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมผ่านไปแล้วสองกลุ่มนะครับ คนไหนต้องการอยากจะดูดวงกับผมก็ แอดเบอร์ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับตรงนี้ผมก็จะมีทั้งดูดวงแบบวันเดือนปีเกิดนะครับลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีแล้วก็จิตใบไม้และรวมไปถึงการจับพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะครับพุทธคุณพระเครื่องว่าพุทธคุณนี้เด่นด้านของอะไรนะครับรวมไปถึง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย เรื่องที่ทำงานด้วยนะครับ แล้วก็คนไหนมาดูดวงกับผมก็จะวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะครับเบอร์โทรนะครับแล้ววิเคราะห์ ไอ้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางธุรกิจคุณด้วยก็ได้นะครับคือเราจะวิเคราะห์ ครบวงจรนะครับผมและก็ปรึกษาทางด้านธุรกิจให้ด้วยนะครับก็แต่เราจะเน้นหนักในเรื่องของดวงชะตาเป็นเกณฑ์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับ เอาละนะครับคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดก็ทำตามที่ผมบอกนะครับก็คอมเมนต์แรกก็ พิมพ์ว่านักษัตรอะไรที่คุณเกิดนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่สองก็คำว่าขอบคุณนะครับคุณก็มาทักที่ inbox ผมได้นะครับหรือไม่ก็กดแชร์ไปตามกลุ่มดูดวงต่างๆนะครับหรือไม่คุณก็แชร์หน้าเฟซตัวเองก็ได้หนึ่งแชร์นะครับคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้ใน inbox ในเพจนะครับ โอเคแหละผมขอผ่าน กลุ่มที่สองไปนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ มีโอกาสโชคลาภปังสุดรวยสุดนะครับมีโอกาสนะครับใน ผู้ที่เกิดนักษัตรนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีชวดนะครับปีขานนะครับปีมะเมียนะครับแล้วก็ปีระกานะครับปีชวด ปีขานปีมะเมียและก็ปีระกานะครับแต่โดดเด่นที่สุดนะครับแต่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือปีมะเมียนะครับปีมะเมียจะอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณจะมีโชคเนี่ย คุณจะมีโชคกับ สิ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่คุณ เอ่อหวังเอาไว้ห้ามเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณต้องมีความมั่นใจคุณเชื่อเลขตัวไหนคุณต้องเชื่อมั่นในเลขตัวนั้นนะครับเลขตัวนั้นนะครับห้ามเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เช่นนั้นคุณจะผิดหวังที่หลังนะครับ แล้วนอกเหนือเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยตอนนี้คนไหนคิดจะเปลี่ยนแปลงงานอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนไม่เช่นนั้นงานเดิมมันดีอยู่แล้วใจเย็นๆเดี๋ยวงานคุณจะกลับมาดีขึ้นถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาในที่ทำงานอยู่พยายาม เขาเรียกว่า ปิดวาจาไว้ก่อนฟังไว้ก่อนเราอดทนไว้ก่อนเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับแล้วพยายาม ไปวัดที่อยู่ ริมแม่น้ำลำคลองนะครับแล้วพยายาม ช่วงนี้ให้ปล่อยปลาไหล หรือปลาที่กำลังโดนฆ่าก็ได้นะครับแล้วพยายามทำสังฆทานนะครับกับผู้ที่ ลุ่ล่วงไปแล้วทำให้เจ้าเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็ ไปนั่งสมาธิอยู่ที่วัดที่เป็นองค์ประธานเป็นสีขาวหาวัดที่มีองค์ประธานเป็นสีขาวหรือองค์ประธานที่ เอ่อ ออกสีสว่างสว่างนะครับลองไปหาดูนะครับในละแวกถิ่นฐานของคุณแต่ถ้าไม่ได้จริงก็ ให้ทำสังฆทานไปก่อนนะครับหรือไม่ก็หาวัดที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็พยายามปล่อยปลานะครับ ปล่อยปลาที่กำลังโดนฆ่าได้ยิ่งดีนะครับดวงคุณจะเปลี่ยนจากที่มีอุปสรรคจะกลายเป็นดีขึ้นอุปสรรคที่มากจะกลายเป็นน้อยลงนั่นเองนะครับแต่ในกลุ่มนี้จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ กลางเดือนนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็เลยก็คือปีมะเมียนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยก็ทำที่ผมบอกนะครับแนะนำนะครับแนะนำลองทำดู อย่างน้อยๆคุณก็ได้บุญบารมีเข้ามานะครับสร้างบุญเอาไว้นะครับก็ได้ทำบุญทำสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตเดี๋ยวทุกอย่างคุณก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ แต่อีกเรื่องหนึ่งของกลุ่มนี้ถ้าคุณมีทุนอยู่อย่าเพิ่งรีบลงทุนนะครับทำอะไรเลยช่วงของกลางเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนก็ยังไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าเป็นเสี่ยงโชคอาจจะมีเรื่องดีเข้ามาได้แทนนะครับถ้าเป็นการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะเปิดร้านหรือทำธุรกิจเนี่ย รอให้เลย ปลายสัปดาห์นี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้คุณเป็นคนที่โลเลหูเบาบางทีก็ไปฟังคนนู้นคนนี้อาจจะผิดพลาด จากที่เราใจอ่อนใจดีก็ได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับ โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือปีมะเมียนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะครับผมก็วิเคราะห์ หมดทุกกลุ่มแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะย้ำให้ทีหนึ่งกลุ่มสุดท้ายคือมีปีชวดนะครับปีขานปีมะเมียและก็ปีระกานะครับแต่ปีที่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือปีมะเมียนะครับอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นอกนั้นจะอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ดวงชะตานะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ที่เคยเคยพูดไปนะครับ ดวงชะตาเป็นแค่องค์ประกอบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเรานะครับ แต่ตัวเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราทำดีคิดดีทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ท้ายสุดจะออกมาดีเสมอนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ ก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่ม ครบทุกนักษัตรแล้วนะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนากันทุกท่านเลยนะครับ แล้วขอให้ทุกท่าน พบแต่เรื่องดีๆในชีวิตนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะกลับมาพยากรณ์ใหม่นะครับ และยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขกันมากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ